สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมอยู่ที่ซอยหมู่บ้านเพอร์เฟคพาร์ค บางแม่นางบางใหญ่นะครับจังหวัดนนทบุรี พาเพื่อนๆมาทานกับบะหมี่เกี๊ยวป๊อกป๊อกป๊อกหมาแดงตรงนี้เลยครับเพื่อนๆโค้งหมาแดงตรงนี้นะครับนี่แหละครับมีทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับร้านนี้นะครับบะหมี่เกี๊ยวป๊อกป๊อกป๊อก จะขาย อยู่ตรงนี้นะครับช่วงเวลา เที่ยงนะครับไปจนถึงประมาณบ่าย 3 โมงนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มีทั้งเส้นเล็ก เกี๊ยมอีเส้นใหญ่เส้นบะหมี่นะครับมีทั้งบะหมี่หยกนะครับแล้วก็บะหมี่เหลืองแบบธรรมดานะครับเพื่อนๆราคานะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่40 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นั่งทานแบบชิลๆริมถนนนะครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับผมมาช่วงประมาณ บ่ายโมงกว่าๆนะครับคนก็เริ่มซาแล้วนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับดูตัวหมูแดงครับเพื่อนๆเป็นหมูแดงติดมันนะครับเพื่อนๆเนื้อจะนุ่ม หมักได้ดีมากๆหอมอร่อย ขนาดเกี๊ยมอีนะครับยังมีครับร้านนี้คือครบเครื่องมากๆครับเพื่อนๆน้ำซุปนะครับร้านนี้คือหอมหวานกลมกล่อม
แห้ง
เข้มข้นจากการเคี่ยวซุปกระดูกหมูนะครับแล้วก็ตัวผักต่างๆนะครับ
ได้หมดพี่
แล้วยังมีกากหมูกระเทียมเจียวที่เจียวสดๆใหม่ๆแบบนี้นะครับร้านนี้นะครับตัวกากหมู และตัวแคบหมูนะครับเจียวเองสดใหม่ทุกวันแน่นอนครับเพื่อนๆ นี่ครับไม่พอนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับก็ราคาถุงละ10 บาท มีทั้งแคบหมูนะครับแล้วก็เกี๊ยวกรอบครับเพื่อนๆนี่ครับ สำหรับชามแรกนะครับผมจะสั่งมาเป็นตัวบะหมี่เกี๊ยวแห้งนะครับกินแห้งไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตบด้วยน้ำครับเพื่อนๆหมูนะครับชอบ เนื้อล้วนหรือว่าเนื้อแดงติดมันนะครับบอกกับพี่เขาได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ใส่ให้ฉ่ำๆแบบนี้ครับเพื่อนๆคือน่ากินมากๆครับอันนี้ก็เป็นมันๆนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบนะครับบอกพี่เขาได้เลยนะครับ นี่ครับชามละ40 บาทมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆทั้งหมูแดงกากหมูกระเทียมเจียวและแคบหมูนะครับแล้วก็จะมีตัวลูกชิ้นหมูนะครับให้อีก2ลูกนะครับเพื่อนๆ ตัวซอสหมูแดงนะครับสามารถราดได้ตามชอบเลยนะครับสำหรับผมนะครับ เดี๋ยวชิมตัว นี่ครับชามแรกนะครับ สูตรแห้งนะครับผมนี่จะทานแบบเผ็ดไปก่อนถ้าเป็น ไปทานน้ำนะครับใส่พริกกินไม่ไหวครับเพื่อนๆทั้งร้อนทั้งเผ็ดนี่ครับ ก็ชามแรกทานเผ็ดเน้นๆไปก่อนเลยครับแล้วเดี๋ยวเราไปตบท้ายกันด้วยตัวน้ำครับเพื่อนๆนี่ครับ เครื่องปรุงนะครับเลือกใส่ได้ตามชอบเลยครับเพื่อนๆทั้งพริกขั่วถั่วป่น ตัวพริกป่นนะครับเพื่อนๆมีทั้งพริกผัดนะครับแบบนี้นะครับและจะเป็นพริกป่นธรรมดานะครับพริกคั่วธรรมดา นี่ครับแล้วก็ตัวบะหมี่นะครับประมาณก้อนนิดๆครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวเกี๊ยวนี่ครับ เกี๊ยว แป้งดีไส้แน่น นี่ครับอร่อยมากครับเพื่อนๆ นี่ครับแล้วก็ตัวหมูแดงครับนี่ครับ กินกับพริกผัดแบบนี้ โคตรดีครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นราคาดีนะครับ40 บาทได้ขนาดนี้นี่ครับดูตัวเส้นบะหมี่นะครับเพื่อนๆเส้นบะหมี่แบบดั้งเดิม original ของแท้เส้นกำลังดีนะครับไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับเพื่อนๆเคี้ยวแล้วได้อรรถรสมากๆครับหนึบๆกรุบๆนะครับอร่อยมาก ตัวกากหมูตามเข้าไปครับเพื่อนๆกรอบอร่อยจริง ร้านนี้นะครับมีทั้งกากหมูนะครับแล้วก็แคบหมูให้แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆฉ่ำๆแบบนี้ ถ้าไม่พอไม่สะใจสามารถซื้อเพิ่มได้ครับ10 บาทเท่านั้นเอง ดูตัวหมูแดงครับเพื่อนๆชิ้นขอบนี่แหละครับเด็ดสุดแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับหมูแดงชิ้นขอบมันจะติดมัน หนึบๆหอมๆอร่อยมาก สำหรับลูกค้านะครับก็มีลูกค้าประจำนะครับแวะมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับระหว่างทางก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะต่อตัวบะหมี่น้ำนะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นเส้นเล็กดี หรือว่าจะเป็นเกี๊ยวน้ำดี ตัวน้ำนี่คิดมากเลยครับเพื่อนๆ เลือกมาเป็นเส้นเล็กดีกว่าครับ สดร้อนๆนี่ครับเพื่อนๆน้ำไม่พอขอเพิ่มได้นะครับ น้ำซุปคือหอมมากๆครับและรสชาติดีแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับ ผมเติมแค่ตัว ซอสหมูแดงเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ และให้มาฉ่ำๆนะครับทั้งกากหมูกระเทียมเจียว นี่ครับเพื่อนๆราคาก็อยู่ที่40 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับธรรมดาไม่35ก็40 บาทนี่แหละครับเพื่อนๆร้านนี้คือถูกมาก นี่ครับแล้วดูตัวหมูแดงครับเพื่อนๆติดมันหนึบๆหอมๆนี่ครับ ฉ่ำมากๆครับเพื่อนๆ และเส้นเล็กนี่ครับเส้นเล็กตัวร้านแบบนี้นะครับเพื่อนๆร้านบะหมี่เกี๊ยวแบบนี้นะเส้นเล็กเขาจะดีนะครับเห็นเส้นใสๆแบบนี้ เหนียวนุ่มหนึบแน่นอนครับ เส้นเล็กที่ผมชอบนะครับมันจะมีความเหนียว เวลาเคี้ยวมันจะหนึบๆกรุบๆอร่อยครับเพื่อนๆนี่ครับซูดได้มันจริงๆครับ ร้อนๆนี่แหละครับเพื่อนๆเป่านิดซูดเข้าไปเนี่ย เห็นสวรรค์ลำไร ซอสหมูแดงหอมๆเลยครับเพื่อนๆนี่ครับตามไปอีกหนึ่งซูดครับเพื่อนๆ โคตรดีอะครับเพื่อนๆ นั่งทานจะลำบากหน่อยครับแต่อร่อยมาก ก็วันนี้ก็ยองๆทานเลยนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับระดับภัตตาคารยองๆเหลา ตามไปด้วยแคบหมูแบบฉ่ำๆน้ำ ก็ถ้าเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นหมี่อะไรพวกนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะอยู่ที่35 บาทนะครับคือ2ชามนี้คิดตังมาอยู่ที่75 บาทเท่านั้นเองน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะครับ35 บาทแต่ถ้าเป็นบะหมี่เกี๊ยว น่าจะเป็น40 บาทนะครับหรือบะหมี่ธรรมดาก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเนี่ยผมว่าน่าจะเริ่มต้นอยู่ที่35 บาท แต่ถ้าเพิ่มตัวเกี๊ยวหรือเป็นพิเศษนะครับก็จะ40 บาทนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้านที่อยู่ติดริมคลองแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆขับเข้ามาด้านในซอยเรื่อยๆนะครับเลยจากร้านบะหมี่เกี๊ยวมานิดนึงนะครับเพื่อนๆจะเจอกับสะพานนะครับข้ามคลองแบบนี้ ชิดซ้ายหาที่จอดได้เลยนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเมนูแนะนำก็จะเป็นข้าวหมูกรอบข้าวผัด ผัดกะเพรานะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยแหละครับเพื่อนๆจะมีทั้งเมนูเนื้อนะครับแล้วก็เมนูหมูนะครับเพื่อนๆมีทั้งน้ำตกนะครับ ราคาชามเล็กนะครับอยู่ที่15 บาทชามใหญ่40 บาทครับเพื่อนๆนี่ครับจอดรถด้านหน้าร้านได้เลยนะครับ ร้านนี้นะครับช่วงวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากๆก็เนื่องจากบรรยากาศ ริมคลองเนี่ยนะครับเพื่อนๆได้ฟิล นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือริมคลองนะครับ ซอยหมู่บ้านเพอร์เฟกต์พาร์ค บางแม่นางนะครับบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ก็เป็น เรือนเล็กๆนะครับเป็นร้านเล็กๆมุมจากนะครับเพื่อนๆแต่รสชาติดีเข้มข้นมากๆตัวน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับมีความหอม แล้วก็เข้มข้นนะครับเพื่อนๆชอบข้นขนาดไหนแจ้งกับทางร้านไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับก็เปิดเวลาตั้งแต่8 โมงเช้านะครับไปจนถึงประมาณ1 ทุ่มนะครับเพื่อนๆนี่ครับสำหรับ ถ้วยนี้นะครับก็อยู่ที่30 บาทนะครับเป็นกากหมูแท้ๆกากหมู มันหมูเจียวเนี่ยแหละครับเพื่อนๆแล้วก็เจียวกับตัวกระเทียมนะครับหอมๆเลยครับ แล้วก็จะมีเมนูน้ำดื่มแบบโบราณนะครับมีทั้งโอเลี้ยง กาแฟ กระเจี๊ยบแล้วก็ตัวชาดำเย็นเนี่ยแหละครับ แล้วก็น้ำเก๊กฮวยครับเพื่อนๆนี่ครับริมคลองบรรยากาศดีมากๆ และผมก็สั่งมาเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็พร้อมด้วย กากหมู1ถ้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เมนูข้าวผัดกะเพราหมูกรอบ ชิมตัวกากหมูรอไปก่อนนะครับเพื่อนๆ กากหมูเด็ดจริงครับ แบบโบราณแท้ๆ เป็นมันหมูเจียวนะครับ แล้วก็เจียวกับตัวกระเทียมหอมอร่อย ไม่ต้องปรุงเลยครับเพื่อนๆ มาแล้วครับ ตัวก๋วยเตี๋ยวสั่งมาเป็นชามเล็กนะครับ ก็ชามหนึ่งอยู่ที่ 15 บาทเท่านั้นเอง นี่ครับ ดูความข้นของตัวน้ำซุปนะครับ ก็พอดีนะครับ เพื่อนๆพอดีคำนะครับ กำลังดีเลยครับเพื่อนๆสำหรับผมนะครับ ผมชอบชามเล็กๆมากกว่า คือมันเลือกทานได้หลายแบบครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูความข้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ หอมหวานมันได้รสแบบ ก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆเลยครับเพื่อนๆนี่คือข้นคักๆเลย นี่ครับ ดูความข้นเลยครับเพื่อนๆ ข้นจริงอร่อยจริงครับ ก็ตัวเครื่องก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ จะมีทั้งหมูสดตับ หมูเปื่อยนะครับ แล้วก็ลูกชิ้น ส่วนตัวผักนะครับ ก็จะมี ใบผักชีฝรั่งนะครับ ใบโหระพา และก็ถั่วงอกนะครับ บริการฟรี นี่ครับ ที่เด็ดเลยนะครับ คือตัวพริกป่นนี่แหละครับเพื่อนๆเห็นพริกแบบนี้ เผ็ดแน่นอน ใส่แค่ปลายช้อนก็เผ็ดแล้วนะครับเพื่อนๆแต่สำหรับผมเนี่ยสายทานเผ็ดทานดุแล้วนะครับ จัดไปเต็มๆ2ช้อน ระหว่างรอผัดกะเพรานะครับเพื่อนๆเล่นก๋วยเตี๋ยวไว้ก่อนออกไวครับเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวนี่แป๊บๆเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับดูความข้นสดได้อร่อยมากอยากจะสั่งตัวเกาเหลามาเพิ่มเลยครับเพื่อนๆน้ำซุปดีมากครับเพิ่มข้นอร่อยมากรสชาติดี นี่ครับ1คำไปเลยครับ1คำพอดีครับเพื่อนๆเส้นเล็ก กำลังสวยเลยครับเส้นเล็ก หนึบๆหนุบๆฉ่ำๆนะครับตัวน้ำซุป ราคากำลังสวยขนาดกำลังดีครับเพื่อนๆรสชาติดี
เฮ้ยปลานี่หว่าปลานิลว่ะ ที่มัน
ก็ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่รสชาติดีเลยครับ แล้วก็เครื่อง
ไม่นิลก็หมอคางดำอ่ะ
ไม่น้อยเลยนะครับให้มาเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบทานชามใหญ่นะครับก็สั่งเป็นชามใหญ่ได้ครับมีทั้งชามใหญ่และชามเล็ก
หมอคางดำมันเยอะจริงนะในคลอง เฮ้ยปากปลาเลยว่ะนะ
ใช่งับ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 เลย
รสชาติดีครับอร่อยเข้มข้น สไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆ ร้านนี้นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือริมคลองนะครับ สูตรแบบของตัวเองของทางร้านเลยครับเพื่อนๆ รับรองอร่อยไม่เหมือนใครแน่นอนครับ ก็จะมีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะครับ มีทั้งหมูและเนื้อบริการเพื่อนๆครับ และยังมีอาหารตามสั่งนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มาแล้วครับ ผัดกะเพราหมูกรอบแบบบ้านๆ หมูกรอบๆหนึบๆแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ แล้วก็ไข่ดาวเยิ้มๆ ราคาก็อยู่ที่ 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ นั่งกินกับบรรยากาศชิลๆริมคลองแบบนี้ครับเพื่อนๆ อาหารดีนะครับ รสชาติดี ปริมาณกำลังดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง อิ่มอร่อยแล้วก็ได้นั่งชิลๆนะครับ บรรยากาศริมคลอง ก็ถือว่าครบเครื่องอยู่ครับเพื่อนๆ ซอยนี้นะครับ มีของกินของอร่อยเยอะมากครับเพื่อนๆ หลายร้านผมก็รีวิวไปหลายร้านนะครับ ซอยหมู่บ้านเพอร์เฟกต์พาร์ค บางแม่นางบางใหญ่ หรือชื่อดั้งเดิมเนี่ยเขาเรียกซอยโยธานะครับ โยธานนท์นี่ครับ ไข่แดงมันๆ กินกับผัดกะเพรา กินข้าวผัดกะเพราไม่มีไข่ดาวมันก็ไม่สุดนะครับเพื่อนๆ มันต้องไข่ดาวแบบนี้นี่ครับคำแรกตามสไตล์ผมเลยนะครับ ไข่แดงเยิ้มๆกับผัดกะเพรา ได้ครบครับ ทั้งความมัน ความเผ็ด รสชาติเด็ด ร้านนี้นะครับก็อิ่มอร่อยหนักพุงสบายกระเป๋านะครับรสผัดกะเพรานี่คือจัดจ้านเข้มข้น หมูกรอบนอกนะครับ นุ่มในหนึบๆเด้งๆ มันหวานหวานหนังกรอบๆฟูๆนะครับ และตัวไข่แดงนะครับ ไข่แดงหนึบๆ หรือว่าเพื่อนๆจะชอบแบบสุกๆ ก็บอกกับทางร้านได้เลยนะครับ ของผมนะครับจ้องแบบนี้เท่านั้นครับเพื่อนๆ ไข่ขาวกรอบๆนะครับ ไข่แดงมันๆเยิ้มๆ อร่อยมาก และสำหรับวันนี้นะครับ ก็จัดไปกับ2ร้านนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ